เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราจะมาชมไผ่นะครับ อันนี้จะเป็นไผ่สร้างไผ่นะครับ ที่เราขุดมาปลูกเองนะครับ นี่ครับ อายุหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ นี่ครับ เราพาชมนะครับ พื้นที่ของเรา วันนี้เบนก็ได้กล้วยไข่มาครับ มาปลูกแซม นี่ครับ ตอนนี้เรามาตัดหญ้ากันครับ ดูพื้นที่ของเรานะครับ เป็นพื้นที่ที่ผมกำลังสร้างแหล่งอาหารไว้นะครับ หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่อยๆครับ อะไรครับ มาชมกันด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแนวต้นมะขามนะครับนะ ที่เราเว้นไว้นะครับผม นี่จะเป็นนี่ครับ ต้นขี้เหล็ก นี่ครับ เอาไว้เก็บยอดนะครับ สะเดานู่นนี่ก็มีนะครับ มีพื้นที่ด้านหลังของเรานะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เราหลังที่เราตัดหญ้านะครับ สามารถมานั่งกินลมชมวิวได้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ถ่ายรูปครับ ดูด้านหลังครับ เป็นพื้นที่สวยมาก ลองมองดูครับ อ่า ด้านทิศหลังนะครับ นี่ครับ ดูวิวนะครับ เป็นไงครับ นี่ดูวิวด้านหลังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ มีไผ่ด้วย แล้วก็หลายๆอย่างที่เราทำไว้นะครับนี่ ดูมองข้างบนนะครับ สวยไหมครับ ยอดเลยครับ ต้นมงต้นไม้ ต้นไผ่นะครับ ที่เราปลูกไว้ วันนี้เราจะมาดูไผ่เลี้ยงหวานนะครับ ฝั่งนี้เป็นไผ่เลี้ยงหวาน อืม เมื่อกี้นี้ เราน่าจะอยู่แถวๆนี้ฮะ นี่นี่ไข่นะครับ น่าจะเป็นไข่นกคุ้มนะครับ เราเอาไว้นะครับเนี่ย นี่ครับไข่นกคุ้มนะครับ เราให้เขาอยู่ในไร่ครับ นี่ครับ อยู่เป็นเพื่อนกับเรานะครับ เดี๋ยวเราพามาดูต้น นี่ฮะไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงหวานนะครับ เขาแทงหน่อมาสูงเลยนะครับนี่ อร่อยมากนะครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็ให้เขาเจริญเติบโตไปก่อนนะครับ ไม่เกินปีหน้าก็ได้คงได้กินหน่อแล้วนะครับ นี่ครับ ดีครับ นี่ครับ พืชพันธุ์พันธุ์อาหารครับผม นี่จะเป็นไผ่สร้างไผ่นะครับ ที่เรานำมาปลูกนะครับ นี่ครับไผ่สร้างไผ่นะครับ เป็นกอๆเลยครับ แล้วก็ไผ่ลวก ไผ่ลวกน่านนะครับ มีอีกครับ ไผ่ที่ก็เป็นไผ่ลวกน่านนะครับ ต้นนี้ ไผ่ลวกดำน่านครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่เราขุดมาปลูก ดูแล้วครับ พื้นที่สวยไหมครับผม โอเคครับ วันนี้ก็เราก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ไปดูทิศด้านหลังนะครับ ว่าสวยขนาดไหนลองส่องมาดูด้านหลังนะครับ ก็จะได้จบคลิปนี้ไปด้วยกับ ไผ่สร้างไผ่ ไผ่ลวกน่าน ไผ่ เลี้ยงหวานนะครับ กล้วย มีทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ โอเคครับ สวัสดีครับ